วันนี้เขาจะเนี่ยจิ้นส้มเมียงเมียง
จิ้นส้มเมียง
นี่สลากของเขาลาบหมูเป็นตีเรียบร้อยแล้วจิ้นส้มก็คือแหนมเนาะแหนมจิ้นหมูนะครับหรือว่าแหนมหมูนะ เนี่ยประมาณสามวันก็ได้กินแล้วครับนี่หลังจากนี้นะเขาลาบจิ้นฮือเป็นตีเรียบร้อยคือมันแล้วๆละเอียดละเอียดนะครับแล้วเครื่องปรุงเนาะก็จะมีเกลือมีผงนัวเนาะมีหอมเตียมที่ขาดใดแหนมต้องมีหอมเตียมนะครับและที่สำคัญอย่าลืมหนังหมู ถ้าจิ้นส้มมีหนังหมู เอ๊ะหลับนะครับหนังหมูต้องหลายๆบางคนชอบหนังหมูหนักๆนะฮะผมก็ชอบลายเหมือนกันเนาะนี่หนังหมูที่เขาต้มเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับลองดู
ซอยหนังหมูที่ต้มสุกแล้วแล้วเฮาก็เอามาใส่รวมกันกับจิ้นหมูที่เฮาลาบครับผมจากนั้นเนี่ยเฮาก็ตำหอมเตียมตำแล้วก็ตักใส่ถ้วยละไว้นะครับแล้วก็เอามาคลุกรวมกันในชามกับจิ้นหมูที่เฮาลาบลงไปเลยนะครับผมใส่เกลือลงไปหนึ่งจ้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปหนึ่งจ้อนชานะครับเอามือซุบถุงยางแล้วก็ฟันคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องปรุงแล้วก็ละไว้สักกำหนึ่งเนาะจากนั้นเนี่ยก็เอาไปตองตีลนไฟมาจีกให้เป็นแผ่นพอดีพอดีกับห่อจิ้นส้มนะครับแล้วก็ตักจิ้นส้มใส่ห่อพอดีพอดีนะครับผมบางคนอยากให้จิ้นส้มมันส้มบ๊วยก็คือเอาข้าวเหนียวไปล้างน้ำแล้วก็ตำฟันด้วยกันก็ดีเหมือนกันนะครับห่อแล้วก็อัดให้มันแน่นๆนะครับให้อากาศไปได้เข้าไปนะครับแล้วก็เอาลิกลิ้นกับใบตองแหมจั่นหนึ่งนะครับมัดใบตองกับตอกฮือแน่นๆละไว้ สามสี่ คืนก็ได้กินแล้วนะครับผมสำหรับจิ้นส้มเมี่ยงๆในวันเข้าวสานะครับ